กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะงวดที่แล้วแอดให้เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะ งวดนี้เลขเด่นศูนย์เข้านอยเฉพาะกิจนะคะ สามตัวบน ศูนย์หนึ่งแปด สำหรับเลขเด่นวันนี้เข้าแค่นอยเดียวนะคะ ในส่วนของเลขเด่นศูนย์ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองงวดที่แล้วแอดให้รองหนึ่งก็เข้านอยเฉพาะกิจ สองตัวบน หนึ่งแปด แล้วก็เข้านอย วี ไอ พี สองตัวบน ห้าหนึ่ง นะคะ สรุปเลขรองงวดนี้เข้าไปสองนอยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง เมื่อวานแอดให้ สอง สี่ นะคะ ก็เข้านอยพิเศษ สองตัวบน สี่ สอง ในส่วนของนอยพิเศษนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเอาไปกลับก็ได้ลุ้นกันในส่วนของตัวเลข เอ่อ สี่ สอง ที่แอดให้ไปนะคะ กลุ่มเลขเจาะงวดนี้ก็เข้าแค่นอยเดียวเช่นกันนะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ ส่วนกลุ่มเลขสามตัวก็คงยังหลุดนะคะ ยังไม่เข้าค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น ห้า รอง สี่ ตัวเจาะ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า ห้า หก หก สาม หก สี่ แปด หก และ แปด เจ็ด ชุดสามตัว สี่ หนึ่ง สอง ห้า สอง สาม หก สี่ สาม และ ห้า แปด เจ็ด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ